สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดขนอนเหนือนะฮะ ตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมวันนี้มากราบสรีระสังขารหลวงพ่อพรหมนะฮะอันนี้คือศาลาพิพิธภัณฑ์ ที่เก็บสรีระสังขารหลวงพ่อพรหมและที่บูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะฮะ ด้านบนนี้ก็จะมีตู้โชว์พิพิธภัณฑ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมนะฮะแล้วก็หลวงพ่อพระครูประสาทนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนนะฮะ พาไปชมด้านบนนะครับตามมาเลยครับ เป็นศาลาทรงไทยเรือนไทยนะสวยนะฮะ ครับด้านบนก็จะเป็นนี่ฮะป้ายวัดขนอนเหนือนะฮะศาลา พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อพรหมนะฮะ ติสเทโวนะฮะ อันนั้นก็จะเป็น ที่เก็บองค์น้ำมนต์ของหลวงพ่อพรหมนะฮะตรงนั้นด้านโน้นนะฮะไปตักได้นะฮะอันนี้ครับเราต้องเข้าด้านนี้นะฮะ นี่ครับ เลื่อนประตูเลื่อนไปเลยครับเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะฮะพาชมตู้วัตถุมงคลทางวัดแล้วก็ ชม บรรยากาศด้านในนะสวยนะ แล้วมีที่ตู้โชว์วัตถุวัตถุมงคลหลวงพ่อด้วยฮะเปิดไปเลยครับ นี่คือบรรยากาศด้านในนะฮะ อันนี้คือ พระครู พระประหลัดประสาทนะฮะ ลูกศิษย์หลวงพ่อนะฮะอันนี้คือที่เก็บสรีระสังขารหลวงพ่อนะฮะร่าง หลวงพ่อพรหมตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ตู้ ตู้โชว์วัตถุมงคลนะฮะอันนี้ของด้านนี้จะเป็นของพระครูประสาทนะฮะ มีอยู่ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านของหลวงพ่อพรหมนะ นี่นะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อนะฮะ ตั้งแต่สมัยปีสองพันห้าร้อย สิบกว่ายี่สิบกว่าสามสิบกว่าหลวงพ่อท่านมรณภาพปีสามสี่นะฮะสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่นะฮะตู้โชว์ตู้โชว์นะอันนี้คือพิพิธภัณฑ์โชว์นะฮะ รุ่นเก่าๆตั้งแต่เราสมัยหลวงพ่อท่านสร้างนะฮะ ตะกรุดนะฮะ นี่ฮะ นี่คือเหรียญต่างๆนะฮะพระต่างๆ ของหลวงพ่อนะฮะ นี่ฮะตะกรุดโอ้ มันลุกมากเลยตรงเนี้ย นี่ฮะนี่ครับลูกสะกดนะฮะลูกสะกดตัวครูนะ นี่ฮะ ลูกสะกดต่างๆนะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตู้วัตถุมงคลทางวัดด้วยนะฮะ ยังมีวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่ออยู่นะฮะเป็นสมเด็จต่างๆนะฮะ ข้างบนสวยมากเลย เห็นบรรยากาศบนไหมข้างบนไหมครับ สวยมาก อันนี้จะเป็นพวกบอกพระต่างๆนะที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้ นะฮะ มีพยงพยันต่างๆกันข้างล่าง อันนี้คือตู้โชว์วัตถุมงคลนะฮะ รุ่นเก่าๆนะของหลวงพ่อนะ บอกพระ บอกพระต่างๆนะฮะ มันลุกจังเลย นะฮะ มีเหรียญรุ่นเก่าๆนะ ตำราคัมภีร์ คัมภีร์โบราณโบราณนะ นี่คือตู้วัตถุมงคลทางวัดนะครับ หลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณนะ มีหนังสือชีวประวัติหลวงพ่อนะฮะ นี่ครับติดต่อบูชาวัตถุมงคลเบอร์นี้นะครับ มีรูปถ่ายนะฮะ มีพยัญชนะต่างๆนะฮะ อันนี้คือแหวนนะฮะ มีแหวนมีหนุมานมีลูกสะกด มีจิ้งจก มีเหรียญนะฮะ นี่คือสมเด็จนะที่ทำหลวงพ่อนะ มีรูปถ่าย นี่ฮะ รูปถ่ายนะฮะ เหรียญต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลาไปแค่นี้นะฮะ มันทำบุญกับทางวัดได้นะครับ เราลาไปแค่นี้วันนี้สวัสดีครับ